เรื่องของการลักลอบเล่นการพนันนะคะ ช่วงของฟุตบอลโลกเนี่ยเขาบอกว่าการปราบปรามจับกุมเข้มงวดมากยิ่งขึ้นตำรวจเองก็พอใจผลการจับกุมนะคะ เพราะว่าตำรวจนครบาลเขาไปจับกุมผู้ต้องหาที่ลักลอบเล่นการพนันเขาบอกว่าในรอบหนึ่งเดือนเนี่ยจับได้ถึง สี่พัน คน พร้อมกับเร่งวางมาตรการป้องกันภายหลังจากจบการแข่งขันฟุตบอลโลก โดยเฉพาะในช่วงของการติดตามทวงหนี้เนี่ยแหละค่ะ ซึ่งพลตำรวจตรีฉันทวิทย์รามสูตรรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลในฐานะหัวหน้าศูนย์ปราบปรามการเล่นพนันทายผลฟุตบอลโลก ประชุมปราบปรามเร่งรัดการจับกุมการเล่นพนันฟุตบอล เพื่อสรุปผลการจับกุมช่วงที่ผ่านมา โดยพลตำรวจตรีฉันทวิทย์ได้ขอบคุณการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะว่ามีการประชาสัมพันธ์ที่ดี การปฏิบัติงานก็มีความชัดเจน โดยเพิ่มกำลังอาสาสมัคร เฝ้าระวังการแข่งขันในช่วงโค้งสุดท้ายมากยิ่งขึ้นส่วนการจับกุมเจ้ามือรายใหญ่ค่ะที่รับทายผลพนันฟุตบอลได้มีการตั้งคณะทำงานขึ้นมาดำเนินการสืบสวนสอบสวน เพื่อฟ้องร้องดำเนินคดีและขยายผลการจับกุมทั้งนี้นะคะผลการปราบปรามจับกุมถือว่าน่าพอใจเพราะว่าตำรวจดำเนินการอย่างจริงจังโดยมาตรการต่อไปหลังจากจบการแข่งขันฟุตบอลโลกแล้วค่ะจะเฝ้าระวังเรื่องของการทวงหนี้พนันบอลไม่ให้มีเหตุการณ์เกิดขึ้นหรือว่าให้เกิดน้อยที่สุดสำหรับผลการจับกุมการลักลอบเล่นพนันฟุตบอลค่ะจนถึงขณะนี้นะคะมีการปิดเว็บไซต์ไปแล้วถึง หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเอ็ด เว็บไซต์จับกุมผู้ต้องหาได้กว่า สี่พัน คนค่ะ